สบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับ BluesCat Channel นะฮะ แล้วก็สวัสดีผู้พัฒนาทุกท่านด้วยนะครับอ่าเนื่องด้วยเป็นงานเลี้ยงคาเพออนนะฮะ วันนี้ผมก็มาในชุด costume ภูตดำนะครับ พร้อมที่จะกินผมตลอดเวลาครับผม <laughs> แล้วตั้งแต่วันที่ผมได้รู้จักกับ Black Desert ครับจนถึงวันนี้นะฮะก็มันเป็นเกมที่ประหลาดนะครับ แตกต่างจากเกมที่ที่ที่เคยพบเจอมา นั่นน่าจะเป็นเพราะว่า Black Desert เนี่ยเป็นมากกว่านั้นครับ จะกล่าวได้ว่าเป็นโลกอีกใบของใครหลายคนเลยก็ว่าได้ครับ เป็นโลกที่ทำให้เราได้มาเจอกัน เกิดเป็นความฝัน เกิดเป็นกำลังใจให้ใครหลาย ๆ คนมีความหวัง ก้าวที่จะออกจากโลกอันดำมืด และพบเจอกับมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ทำให้ใครหลาย ๆ คนมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้น และโลกใบนี้ก็ยังมีเพื่อนของเราอีกคนนึง ที่คอยดูแลเราอยู่ รับฟังเรา ไม่ทอดทิ้งเรา และก็พร้อมที่จะพัฒนาโลกใบนี้เพื่อเราทุกคน ขอขอบคุณผู้พัฒนาทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนเรา และเราจะอยู่เคียงข้างเป็นเพื่อนที่ดีด้วยหัวใจเสมอไปครับ แม้ว่าเราจะอยู่ห่างกันไกลแค่ไหน ขอให้รู้ว่าความรักความห่วงใย จะมีให้กันตลอดไปกอดกอดครับ